คณะสงฆ์จังหวัดตราดมอบของช่วยชาวบ้านที่ถูกไฟไหม้บ้าน เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะสงฆ์จังหวัดตราดนำโดยท่านเจ้าคุณพระบุรเขตธรรมคณีเจ้าคณะจังหวัดตราด พระครูมงคลปัญญากร เจ้าคณะอำเภอเมืองตราด และคณะพระสงฆ์จังหวัดตราด พร้อมกลุ่มสะพานบุญ เดินทางเข้าเยี่ยมให้กำลังใจแก่นางสาวดารณีกองเงิน อายุ สี่สิบแปด ปี เจ้าของบ้านเลขที่ เจ็ดสิบเอ็ดทับสอง หมู่ สอง ตำบลชำราก อำเภอเมือง จังหวัดตราด หลังบ้านถูกไฟไหม้วอดทั้งหลัง เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา และในวันนี้ท่านเจ้าคุณพระบุรเขตธรรมคณี โดยโครงการสังฆประชานุเคราะห์ พร้อมด้วยคณะสงฆ์และกลุ่มสะพานบุญ ได้รวบรวมทุนทรัพย์เข้าของที่จำเป็น เครื่องอุปโภคบริโภคนำมามอบให้กับนางสาวดารณีกองเงิน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้น พร้อมกับให้กำลังใจ เพราะนอกจากบ้านจะถูกไฟไหม้หมดทั้งหลังแล้ว นางสาวดารณีก็เพิ่งได้สูญเสียลูกไป ด้านเจ้าคณะจังหวัดและคณะสงฆ์ก็ได้ให้กำลังใจ ถือเป็นเรื่องสำคัญในการต่อสู้ชีวิตสำหรับการช่วยเหลือนางสาวดารณีในครั้งนี้ ก็ได้นำเครื่องอุปโภคบริโภค ผ้าห่ม และมอบเงินอีกจำนวน หนึ่งหมื่นหกพัน บาท พร้อมกับช่วยเหลือเรื่องอุปกรณ์วัสดุการสร้างบ้าน จากวัดชำรากและวัดท่าประดู่ ทางด้านนางสาวดารณีได้กล่าวถึงการช่วยเหลือในครั้งนี้ ว่าตนเองนั้นรู้สึกดีใจและก็ปลาบปลื้มใจที่คณะสงฆ์มาช่วยเหลือ มาให้กำลังใจ และยังรวมถึงประชาชนที่ทราบข่าว และเข้ามาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจกันตลอด
มัน <laughs> ไม่อยากจะพูดเลย ถ้าพูดมันก็ร้องไห้อีกทุกวันนี้ก็ยังร้องไห้ แต่เมื่อเช้าไปทำบุญให้เขาก็เดินไปดูกระดูกเขาที่วัดก็ยังร้องไห้อยู่เหมือนเดิม
หมายถึงลูกสาวใช่ไหม
ค่ะ ก็คือมันก็ยังเจ็บ
อืม
มัน ติดตรงที่ว่า เรื่องบ้านมันก็เสียใจนะ แต่มันก็เสียใจน้อยกว่าที่การเสียลูก
อืม
พ่อก็เหลือที่พึ่งเขาคนสุดท้ายแล้ว
อืม
มันมันก็เท่ากับมันไม่เหลืออะไรแล้ว
แล้ววันนี้ทางคณะสงฆ์จังหวัดตราดได้เข้ามาช่วยเหลือนี่เรามีความรู้สึกเป็นไง
รู้สึก ดีใจมากๆเลยค่ะ
อยากจะฝากขอบคุณอะไรเขาไหม
คือขอบคุณมากๆค่ะที่อุตส่าห์มาช่วย เพราะตัวลำพังตัวเองก็ ไม่เคยพูดอะไรก็คือแบบ เฉยๆก็ก็ อย่างมากก็คุยแค่สองสามคำ มันตื้นตันจนบอกไม่ถูกอะค่ะ